ตอนนี้เหลือ3หมายเลขสุดท้ายแล้วครับซึ่งพี่แพทจะต้องเลือกคู่ featuring แล้วหลังจากนี้ไม่ใช่การคัดออกนะครับเป็นการเลือกเลยแต่ก่อนที่จะเลือกผมให้3หมายเลขได้เต้นเข้าจังหวะให้พี่แพทดูซะก่อนอยากเห็นใครเต้นก่อนครับ
เอาคนกลางแล้วกันครับคนกลาง
หมายเลข6ครับ
อดัมเชิญฮะอดัม
ดูแบบชาวร็อกอย่างนี้ให้เขาเต้นจังหวะอะไรดีครับพี่แพท
สามช่าแล้วกันครับ
โถจังหวะไม่เข้ากันหนวดเลย <laughs> นักร้องปริศนาหมายเลข6จังหวะมา ก็เข้าจังหวะ
เพราะเขาตีกลองเขารู้อยู่แล้วจังหวะนะมันได้อยู่แล้ว
โอ้จากจังหวะสามช่าเมื่อสักครู่นะคะสลัดความล็อกออกไปนิดนึงเลยนะคะ
ครับ
แต่เขาแบบทำเป็นเคร่งขรึมไงให้เราแบบว่าเดาทางไม่ถูกจริงๆเป็นหนุ่มขี้เล่นนะ แต่บางวันก็เล่น แล้วแต่อารมณ์
เล่นขี้หูเล่นขี้ตา
เล่นเขินๆนะเนาะก็เก่าๆไปเพราะยังว่าเพราะอยู่
ผมลังเลมากคนเนี้ยผมว่าเพี้ยน
พี่แพทว่าไปทางเพี้ยนนะครับ
ว่าเพี้ยน
ดูหมายเลขอะไรต่อดีครับ2หรือ7
2แล้วกันครับ2
หมายเลข2สลับที่กับหมายเลข6เลยครับ
สระผมบ้างนะคะหมายเลข2อะค่ะ
ไม่ใช่รังแค
มันเป็นสไตล์
ไม่ใช่รังแค
จังหวะแบบไหนครับ
เป็นจังหวะสกาครับผม
ลองดู ลองดูสักหน่อยนักร้องปริศนาหมายเลข2จังหวะมา
ไม่ใช่ทางเขาไม่ใช่ทางเขาเพราะว่าเขาเอาคูเลเล่งั้นมันจะมาสกงสกาอะไรอาจจะไม่ใช่
ดูน่ารักน่ารักพี่ก๊อตจิครับเชิญครับ
แต่น้องเขาเต้นน่ารักนะสกาออกมาก็ยังน่ารัก
ใช่ใช่น้องเขาอ่ะน่ารักแต่เราอ่ะ
หน้าแก่ ยอมรับก็ได้อายุว่าไม่ได้น้อยแล้วปีนี้ก็เกือบ40แล้วค่ะครู
ไม่บอกใครบอกใครบอกใครอ่ะ
บอกทั่วๆไปผู้ชายอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องน่ารักมากสกาก็ยังน่ารักมีความสดใสสกาไปด้วยยิ้มไปด้วยน้องแบบเหมือนมีจิตวิญญาณของการว่าเป็นนักร้องอยู่ในตัวค่ะน้องน่าจะเพราะนี่ให้เพราะ
ดูจากจังหวะและการแต่งตัวทุกๆอย่างแล้วประมาณแบบน้องเอิร์ธน้องอิงอ่ะให้เขาเล่นดนตรีอ่ะนะ
อิงวรันธร
อิงวรันธร
ใช่ใช่ใช่ผมว่าเพราะเชื่อผมพี่แพท
ผมก็คิดว่าเพราะเช่นเดียวกันครับ คิดว่า
คนที่เชื่อนะ
ครับ
คนสุดท้ายแหละครับหมายเลข7กลางเวทีครับ
ขอเชิญมาดามแป้ง
ผมว่าคนนี้ต้องมีอะไรจังหวะแบบไหนครับพี่แพท
เป็นจังหวะอะไรไม่ได้นอกจากจังหวะ dance
อยากให้แดนซ์ได้ครับนักร้องปริศนาหมายเลข7จังหวะมา
มีสเต็ปอยู่นะ
นี่ มีแถม
เป็นคนที่มีของครับผมรู้สึกว่าเขามี basic ลีลาศอะไรสักอย่างใช่ถ้าเดินเขาเวลาเดินหรือว่าเวลาที่จะ move แล้วหมุนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่าพี่แป้งเพราะครับ
คุณพี่แป้งนี่อาจจะเคยเป็นนักร้องแบบถึงขนาดเคยออกอัลบั้มมาในสมัยก่อน เลยด้วยก็ได้นะครับเป็นไปได้สูงครับว่าเป็นนักร้องที่มีความสามารถมากครับน่าจะเพราะครับ
น่าจะเพราะนะครับทั้งสามหมายเลขยืนกลางเวทีเรียงตามหมายเลขเหมือนเดิมเลยครับตอนนี้พี่แพทต้องเลือกคู่ featuring แล้วครับเก็บคนเสียงเพราะเอาไว้ featuring ตัดสินใจให้ดีครับอยากจะร้องเพลง featuring กับหมายเลขใด เลือกคนเสียงเพราะนะครับเอาไว้ featuring ให้ภารกิจสำเร็จ
เฮ้ยตอนนี้มีแบบว่าทั้งสามหมายเลขเลยนะ
เสียงดีหมดพี่
เพื่อภาพลักษณ์ของเรา
6
feat กับใครดีครับพี่แพทครับ
เชื่อคุณหยาดพิรุณแล้วกันครับเบอร์2ครับ
หมายเลข2ครับ นักร้องปริศนาหมายเลข6ผมขอฟังเสียง คุณ
ผู้ชาย look bad ก็ sad เป็นนะครับ
เฮ้ยเสียงเพราะอยู่
ได้เลยได้เลย ได้เลยนะ
จากจังหวะสามช่าเมื่อสักครู่นะคะสลัดความล็อกออกไปนิดนึงเลยนะคะแต่เขาแบบทำเป็นเคร่งขรึมไงเพราะอยู่
ผมลังเลมากคนเนี้ยผมว่าเพี้ยน
ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ต่อให้ตะวัน ลบเลือน ดาวและเดือนลับลาคำที่ว่าฉันได้รักเธอ ไม่มีวันลดลงต่อให้ดอกไม้ ร่วงโรยหล่นไป แต่ว่าหัวใจ ไม่มีร้างลา
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมชื่ออดัมภูวิชยามูฮัมหมัดอาลีนะครับผมเป็นนักดนตรีอิสระครับเป็นนักร้องนำครับผมแล้วก็เล่นโฟล์กด้วยครับ
แล้วตีกลองอ่ะเรื่องตีกลอง
ครับผมก็เมื่อก่อนเป็นมือกลองมาก่อนครับ
อ๋อเป็นมือกลองก่อนแล้วค่อยเป็นนักร้องนำ
ใช่ครับตอนนี้ก็มีตีบ้างแต่ว่าไม่ได้ตีเป็นอาชีพแล้วตีแบบว่าแค่ซ้อมอย่าง
หมายถึงตีกลอง
แยกกันเล่นแล้ว
นั่นแหละครับ อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
อะไรครับเนี่ย อยู่ที่ไหนเนี่ยจริงๆอยู่ที่ไหนอดัม
อยู่แถวรามอินทราครับผม
อยู่แถวรามอินทราแล้วก็มีร้านประจำไหมหรือว่ายังไงหรือ
มีครับผมมี
ร้านไหน
ตลาดหัวมุมครับผมร้านเดลูครับ
โอเคแถวบ้าน
จริงๆแล้วหลายที่เลยครับลาดกระบังร่มเกล้ามีด้วยครับ
เหรอ
ครับผม
แสดงว่าร้องเยอะดิ
ฝากขายงานคอนเสิร์ตด้วย
จริงๆแล้ว
เปิดให้ก็ได้
จริงๆแล้วผมชอบมากเลยครับ
ชอบไหน
ชอบครูอ้วน
ขายออกแล้วแม่ขายออกแล้ว กอดหนึ่งทีกอดหนึ่งที
เขินอาย
เขินด้วยมีเขินม้วนซะด้วย
ผมอยากเจอมานานมากครับ
จริงเหรอคะ
มีคนทักไหมว่าเสียงเหมือนน้าเอ๊ะหรือว่าสงกรานต์
มีครับผมมีเยอะมาก
ใช่ไหมเพราะโดยวิธีการร้องเหมือนเลย
ครับผมจริงๆแล้วผมร้องแบบนี้มาตั้งนานแล้วพี่ก็เพิ่งรู้ตัวก็ตอนที่พี่สงกรานต์เขาประกวด The Voice ช่วงท้ายครับ เสียง
คล้ายๆกัน
ใช่คล้ายๆครับไม่ได้
และแนวเพลงก็คล้ายกันด้วย
ใช่ครับส่วนใหญ่จะเทคนิคการร้องคล้ายๆกันครับ
ใช่วิธี
แล้วมีเพลงของตัวเองไหมทำเพลง
มีครับผมช่วงนี้ก็มีทำเพลงอยู่
เพลงชื่ออะไรครับ
ชื่อเพลงก็ฉันเลือกแล้วนะครับ
ก็ฉันเลือกแล้วอ้าววันนี้ไม่ต้องโชว์เพราะว่าไปดูใน YouTube ได้
ได้ครับผม
ไม่ต้องโชว์
เกิดมาให้เขาโชว์ซะหน่อย
โชว์ซะหน่อยมาอดัม
ก็ฉันเลือกแล้วเจ็บแค่ไหนฉันก็จะรักต่อให้ช้ำเท่าไรฉันยอมทน จะไม่ร้องขออะไรจะอยู่ที่ไหนไปกับใครเมื่อไรไม่รู้ได้แต่เพ้อเฝ้าดูไม่ไกลห่าง รักเธออยู่เสมอแม้เธอไม่เคยพอ
เพลงเพราะนะ นักร้องปริศนาหมายเลข7ผมขอฟังเสียงคุณ
ขอไม่แข่งขันนะคะ ไม่ใช่ไก่ค่ะ
เป็นคนที่มีของครับเพราะฉะนั้นผมว่าพี่แป้งเพราะครับ
เป็นไปได้สูงครับว่าเป็นนักร้องที่มีความสามารถมากครับน่าจะเพราะครับ
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่โลกจากกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึง แสงสุดเธอ
ครับผมพี่แป้งเป็นใครมาจากไหนแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนางสาวนรัตไทยเหมือนประสิทธิเวชค่ะแป้งปั้มแรงค่ะ
เหมือนประสิทธิเวช
เป็นอะไรกับแม่จิ๋ม
อาจิ๋ม
เป็นหลานสาวอาจิ๋มค่ะมายุรชัยเหมือนประสิทธิเวชเจ้าค่ะ
แล้วเป็นนักร้องไหมพี่แป้ง
เป็นนักร้องนำวงดนตรีปั้มแรงอยู่ซิคาด้ามาร์เก็ตแสดงศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่หัวหิน
อยู่ที่หัวหิน
ใช่ค่ะ
โอ้โหเท่เลยเท่มาก
ๆเก๋ไก่แล้วร้องเพลงแนวไหนจริงๆต้องร้องเพลงฝรั่งด้วย
จริงๆไม่ได้ลุคนี้เลยต้องขอบคุณทีมงานที่แปลงโฉมจนไม่กล้าส่งรูปให้ใครดูเลยค่ะ
สวยสวยและสวยมากจริงๆ
เพราะปกติไม่เคยใส่รองเท้าส้นสูงแบบนี้มาร่วม20กว่าปีไม่เคยใส่เลย
ผ้าใบ
ใช่ใส่แบบว่าแอ๊กแบบดูแมนๆหน่อย
ครับและไอ้ที่บอกขายข้าวซอยคือจริงไหมฮะ
คือเป็นอาชีพเสริมในช่วงโควิดเนี่ยเรามีร้านข้าวซอยอารมณ์ดีอยู่ที่ซอยวัดพระเงินบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
ข้าวซอยอารมณ์ดี
ใช่ค่ะ
ใส่ด้วย
ไม่ใช่ร้องเพลง
ด้วย
ร้องเพลงใส่ใจ
ใส่ชาม
ร้องเพลงตามโต๊ะด้วยค่ะ
โอ้
อ๋อเหรอ
เสิร์ฟแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้ได้กลับไปที่หัวหินไปร้องเพลงไหมฮะ
กลับไปร้องเรียบร้อยแล้วค่ะกระแสคนไทยกลับไปเที่ยวเรียบร้อย
เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์
ก็ไปเที่ยวกัน
มันมีศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ค่ะ
นะก็คือวันธรรมดาเขาก็หยุดเพราะว่านักท่องเที่ยวน้อยอยู่แล้วนะช่วงนี้ก็ร้องเพลงแล้วร้องเพลงที่อื่นด้วยไหมฮะนอกจากตรงนั้น
ก็เป็นหัวหน้าผู้ก่อการดีเข้าไปร้องในเรือนจำร้องในโรงพยาบาลร้องระดมทุนช่วยผ่าตัดหัวใจน้องหัวใจเด็กอะไรพวกนี้ค่ะ
โอ้น่ารัก
เป็นหัวหน้าผู้ก่อการดีด้วยค่ะ
ดีจังนะ
แต่น่ารักมากอันนี้ชื่นชมจริงๆครับแล้ววันนี้สวยมากๆเลยนะครับขายข้าวซอยจริงๆและร้องเพลงเท่มากๆนักร้องปริศนาหมายเลข7เป็นนักร้องเสียงเพราะ
สวัสดีครับ
I can see your voice.